สวัสดีครับ สวัสดีทุกท่านนะครับ ขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่องสกายเจ้านาย Family ครับ อันนี้เราพามาดูรถขุดนะฮะ โกเบโก้ SK สองร้อย รุ่น สิบ ครับ อันนี้ตักดินใส่ดัมหัวลากนะฮะ สิบแปด ล้อนะครับ แปดล้อจะเป็นเจ้าฮีโน่นะ ส่วนอยู่บนกองดินนี่ก็เจ้าโกเบโก้ SK สองร้อยครับ อันนี้ดินสีเหมือนลูกรังเลยฮะ แต่ว่าจะเป็นเม็ดใหญ่นะ อันนี้ปลูกทุเรียนน่าจะขึ้นดีนะฮะ ดินแบบนี้นะ มาดูกันนะครับว่าจะใช้เวลากี่นาทีฮะ การตักดินใส่ดำหัวลากนะครับ เดี๋ยวคุยกันอยู่นะ คุยกันแป๊บนึงครับ อ่ะมาดูกันต่อนะฮะ ใส่ไปแล้วประมาณสามอุ้มครับ เอ๊ะแกตักไม่รีบนะ ตักไปหยุดไปนะ น่าจะ คุยกันอยู่ฮะ เสียงปั๊มมีร้องไหมฮะนะ นี่น่าจะเป็น เค สาม วี นะฮะ ขอจะบ้าเอ้ย คาวาซากิ เค สาม วี ครับ จับคู่กับเครื่องฮีโน่นะ สี่สูบเทอร์โบคอมมันเร็วฮะ นี่ผ่านไปแล้วสองนาทีครับ ดูกันว่าจะใส่เยอะหรือเปล่าจะแบกหรือเปล่าครับ เดี๋ยวเรามารอดูคันต่อไปนะว่าจะใส่กี่ตักฮะ ลากเช่นกันนะ นี่ตักแล้วคิวได้นะฮะ อุ้มอุ้ม รถอะไร อ้าวเรามาดูกันว่าจะใส่กี่ตักนะฮะสำหรับ เจ้าหัวลากคันนี้นะ เมื่อกี้ใส่ไปหนึ่งตักนะฮะ หรือว่าหนึ่งบุ้งกีแล้วครับ โอ้ ตักดินแล้ว สองครับ สาม ดำ ดำมาแล้ว สี่ โอ้โหมาแล้วยังไง คันนี้เต็มแล้วนะวิ่งเข้าไปช่างฮะ เพราะว่าอ้าวโอ้โหการแกล้งกันนะ แกล้งกันเล่นนะเพื่อความสนุกในการทำงานครับจะได้ไม่เครียดนะ กี่ใส่ไปเท่าไหร่เนี่ยสี่แล้วอ่ะ เอามาชมกันต่อฮะ กี่ใส่ไปสี่แล้วนะ ห้า หก หกแล้วเจ็ด เจ็ดแล้วครับ แปดแล้วนะครับ เก้า ใส่ทั้งหมดสิบตักนะฮะคันนี้ เมื่อกี้โทรศัพท์ตัดไปนะฮะ อากาศร้อนความร้อนขึ้นนะ สำหรับคลิปนี้ก็ขอจบคลิปเพียงเท่านี้นะครับ คันนี้เต็มแล้วนะ มาจบที่เจ้าโกเบโก้ เอส เค สองร้อย ขีดสิบนะฮะ ตักดินใส่ดำหัวลาก สิบแปดล้อนะครับ ฝากกดติดตามด้วยครับสวัสดีครับ